จากผลกระทบที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วนะคะในอุตสาหกรรมอาหารทะเลและภัตตาคารร้านอาหารทะเลกว่า 70% ที่ลูกค้าหายไป คุณวิภาปิ่นแก้วไปคุยกับผู้ประกอบการกิจการร้านอาหารทะเล 2 รายนะคะ ระบุว่าเกิดผลกระทบและขณะนี้ยอดจองร้านโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ถูกยกเลิกไปเกือบหมดแล้ว และต้องการที่จะให้ภาครัฐเร่งรณรงค์ทำความเข้าใจว่าอาหารทะเลที่ปรุงสุกไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ
หมึก หอย สัตว์ทะเลที่ส่งมาจากจังหวัดชลบุรี ถูกนำมาแช่เย็นด้วยอุณหภูมิ-20 องศา เพื่อเตรียมประกอบอาหาร แต่ 4 วันมานี้อาหารทะเลเหล่านี้แทบจะไม่ถูกหยิบนำมาทำอาหาร เพราะที่ร้านอาหารทะเลย่านเกษตรนวมินทร์ร้านนี้ ลูกค้าหายไปเกือบ90%แม้ว่าเจ้าของร้านจะทำความเข้าใจกับลูกค้า ถึงวัตถุดิบที่ไม่ได้นำมาจากตำบลมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร
คืออยากให้ประชาสัมพันธ์ว่ามันไม่ได้ติดมากับอาหาร ยังไงช่วยทางร้านอาหารคือให้ประชาสัมพันธ์ว่ามันไม่ได้ติดมากับอาหาร มันเป็นโรคที่มันติดทางอื่น มันไม่ได้ติดมากับอาหาร ตอนนี้คนทั่วไปเข้าใจว่าโควิดมาจากอาหารทะเล ทั้งจริงๆมันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้ติดมาจากอาหาร และอย่างอาหารแล้วเป็นอาหารปรุงสุก
วัตถุดิบบางส่วนที่เตรียมไว้สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ ถูกชะลอไป เพราะลูกค้ายกเลิกการจองเกือบทั้งหมด วิกฤตโควิด-19 ระลอกใหม่นี้ กระทบผู้ประกอบการร้านอาหารทะเลโดยตรง และรุนแรงกว่าครั้งก่อน รวมทั้งครั้งที่ผ่านมายังไม่ฟื้นตัว ทำให้ต้องเตรียมวางแผนรับมืออย่างรอบคอบ
ท้อครับ <laughs> เพราะว่าโควิดครั้งที่แล้วเนี่ย แผลเรายังไม่หายเลย มาเจอครั้งใหม่แล้วรุนแรงกว่า เพราะครั้งที่แล้วเราก็ขาดทุนไปเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอยที่ดีเลย ใช่ไหมฮะประกอบกับเศรษฐกิจมันไม่ดีด้วย นะฮะยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอย ยังไม่ได้ 50% เลยก็โดนอีก ก็หนัก
อีกร้านที่ Thai PBS ไปสำรวจ ถูกกระทบไม่ต่างจากร้านแรก ที่นี่ลูกค้าลดลงประมาณ60%-70%และถูกยกเลิกการจองช่วงปีใหม่เกือบทั้งหมด การระบาดของเชื้อโควิด-19 ครั้งนี้ทำให้เขากระทบหลายทาง ทั้งการหาวัตถุดิบอาหารทะเลที่ยากขึ้น และลูกค้าลดลง
คราวนี้มันกระทบกับที่ร้านค่อนข้างโดยตรง เพราะว่ามันกระทบตลาดกุ้งตลาดอาหารทะเล แล้วก็ คราวที่แล้วอาจจะเป็นครั้งแรกที่ว่าลูกค้าแบบเหมือนกับ ช็อกว่ามันมีเชื้อโรคพันธุ์ใหม่เข้ามานะฮะแต่ก็ ทุกร้านจะเงียบหมดแต่ตอนนี้มันเหมือนกับร้านอาหารทะเลจะเงียบเป็นพิเศษ <laughs> เงียบกว่าร้านทั่วๆไปอะครับ
การเปลี่ยนแหล่งที่มาของวัตถุดิบอาหารทะเลโดยเฉพาะกุ้งเป็นอีกทางที่ร้านอาหารร้านนี้เร่งแก้ปัญหาเร่งด่วนแม้ต้นทุนค่าขนส่งจะเพิ่มจากเดิมเท่าตัวแต่เจ้าของร้านยืนยันไม่ขึ้นราคา
แต่ที่โดนกระทบมากๆเลยก็คือกุ้งอย่างเดียวอะฮะที่ว่าของเราใช้ปกติใช้เป็นกุ้งกุลาดำไซส์ใหญ่นะฮะก็จะตลาดใหญ่ๆจริงๆแล้วจะอยู่แถวๆด้านนี้นะฮะทางด้านสมุทรสาครด้านแม่กลองอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมาทางด้านนี้ ครับก็หาของยากมากเลย ลูกค้าก็ลดลงเยอะมากตอนนี้ก็จะเอาจากทางด้านตราดมาครับ จังหวัดตราดก็ เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้กุ้งเป็นทะเลที่เป็นเรือประมงพื้นบ้านนะฮะที่เป็นแต่อาจจะได้เป็นกุ้งพวกแชบ๊วย ส่วนใหญ่จะไปใช้ทดแทนก่อน
การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ที่พบผู้ติดเชื้อมากในพื้นที่ตลาดแพกุ้งจังหวัดสมุทรสาครทำให้ร้านอาหารทะเลเกือบทุกร้านถูกกระทบลูกค้าลดลงกว่าครึ่งแม้ว่าบางร้านพยายามทำความเข้าใจถึงที่มาของวัตถุดิบแต่ลูกค้าไม่มั่นใจผู้ประกอบการร้านอาหารทะเลส่วนหนึ่งต้องการให้ภาครัฐเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนว่าอาหารทะเลที่ปรุงสุกปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 หรือเชื้อโรคต่างๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ากลับมา วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน